ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ ชมพระ ศึกษาพระสมเด็จที่เนื้อหาถึงยุค นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า องค์นี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับ วันนี้ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับได้เอามาลงแบ่ง นะครับได้เอามาลงแบ่งให้ FC ที่ติดตามนะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี 66 นะครับ อันนี้ผมถือว่าเอามาลงแบ่งใน ให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ร่วมประมูลใส่ราคาที่ แต่ละท่านเนี่ย สามารถใส่ได้นะครับ ประมูลทางช่อง YouTube ในคลิปนี้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับใส่ได้ หลายครั้งนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าคอมเมนต์ให้นะครับว่าใส่ได้หลายครั้งนะก็ต้อง <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับ อันนี้ยังอยู่โคราชอยู่นะครับผมยังอยู่โคราชอยู่นัดลูกค้าไว้ 2-3 ท่านนะครับ เดี๋ยวผมขอไลฟ์ลงคลิปลงช่องก่อนนะถึงจะ ออกไปนะครับ ปิดเวลาเดิมนะครับ 3:30 ถึง 3:35 ราคาปิดด่วน อยู่หน้าโพสต์นะครับวันนี้ราคาปิดด่วนอยู่หน้าโพสต์ หรืออยู่ในคอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นวัดระฆังพิมพ์ คล้ายๆกับเจดีย์พระประธาน หรือบางคนก็เรียกพระประธาน เป็นพระยุคกลางนะครับ เป็นพระวัดระฆังยุคกลางเนื้อนี่วรรณะสีเหลือง เนื้อหนึบ เนื้อหนึบอันนี้องค์นี้ได้มาจากนครสวรรค์นะครับ องค์นี้ได้มาจากนครสวรรค์ องค์นี้เช่ามาแพง <laughs> พอสมควรนะครับ องค์นี้เช่ามาแพงอยู่เหมือนกัน บางองค์ก็ ลูกค้าเขาเช่าเขาชอบนะครับบางองค์ลูกค้าเขาชอบ นะครับ ตั้งราคาไว้ ก็ อย่างว่าครับอย่างว่านะครับก็คืออยู่ที่ราคาก็อยู่ที่ ลูกค้านะครับ นี่เนื้อหาวันนะดูง่ายนะครับ ดูง่าย เป็นเนื้อหาของสมเด็จวัดระฆังเลยอันนี้คือเนื้อหนึบเลยนะครับเนื้อหนึบ มวลสารจุดดำจุดแดงนี่ค่อนข้างจะ เห็นเยอะนะครับมวลสารจุดดำจุดแดงค่อนข้างจะเห็นเยอะ โดยเฉพาะ ตรงใบหน้าของพระนี่ก็เห็นชัดเจนนะครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับอันนี้ผมไปต่อนะ อันนี้คือผมเอามาลงประมูลเนื่องจากว่า หลายท่านบอก เอาพระมาประมูลลงแบ่งเนี่ย เพิ่มเติมหน่อยประมาณนี้นะครับก็เลย ก็หยิบองค์พระมาเพิ่มเติมให้นะครับเมื่อเช้าลงไปเป็น118ปีนะครับก็มี FC นี่ดูไว้อยู่แล้วก็ น่าจะเป็นแบบ อาจจะเป็นจ้องอยู่แล้วนะครับจ้องที่จะ ใส่ราคาเช่าหาอยู่แล้วแล้วก็ด้วยที่เปิดราคาปิดไว้ไม่สูงนะครับ โอเคนะครับนี่ผมขอไปดูรูปเหมือนนะครับผมขอไปดูรูปเหมือนรูปเหมือนองค์นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรูปเหมือนยุคต้นของสมเด็จ นะครับ เป็นรูปเหมือนยุคต้นของสมเด็จ องค์พระเนี่ยจะเป็นพระที่ลงรักนะครับเคลือบลักไว้นะครับเนี่ยเป็นพระจุ่มลัก แต่มีการล้างลักออกนะครับมีการล้างลักออก อันนี้เป็นสมเด็จรูปเหมือนเป็นพระยุคต้นนะครับ ยุคต้นยังไงครับเนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ยเป็นรูปเหมือนของ ลอสี่ทรงม้า นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฟอร์มพระก่อนจะไปดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับรูปเหมือน นะครับ เป็นระฆังครอบอยู่นะครับเนี่ยเป็นรูประฆังครอบอยู่นะครับ ด้านในก็เป็นรูปสมเด็จโตเนื้อต้องบอกว่าเนื้อสวยนะครับ องค์นี้เนื้อคล้ายๆองค์นี้นะครับ เนื้อคล้ายองค์นี้เลยแต่ว่า องค์นี้วันนะจะออกสีเนื้อนะครับสีเนื้อสีผิวเนี่ยครับ วันนะจะออกสีเนื้อ จะเหลืองน้อยกว่าองค์ เมื่อกี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังคล้ายๆรอสี่ทรงม้านะครับ เดี๋ยวผมไปส่องเนื้อหานะ ผมขอส่องเนื้อหานะครับเพราะว่ารูปเหมือน ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ รุ่นใหม่ สายอนุสรณ์ก็ รูปเหมือนจะแตกต่างแค่จะนั่ง มือจะทรงลักษณะมือจะแตกต่างกันเฉยๆนะครับ เนี่ยครับเห็นเนื้อพระไหมครับตรงดูตรงใบหน้าของท่านนะครับ อันเนี้ยคือเนื้อแบบคล้ายๆกับ ถ้าเป็นพระยุคสมัย ช่วงหลังก็คือคล้ายๆกับช่วงร.5 เนื้อลักษณะแบบนี้ก็จะเห็นอยู่นะครับ แต่จะเป็นเนื้อใหม่กว่า แบบนี้นะครับ แบบนี้คือพระเนื้อเก่านะครับ เนี่ยเนื้อหนึบเนื้อใสแบบใสเหมือนเขาเรียกว่า นี่เห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นสีของชาติไหมครับ ชมพูที่ ไม่ได้เป็นแผ่นนะครับต้องบอกก่อนนะครับ อันตรายมากๆเลยชมพูที่เป็นแผ่น หนาๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้วาง นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้วาง นี่นะครับ อันนี้จุ่มลักทั้งองค์นะครับแต่ก็มีการมาล้างลักมาคูดลักออกนะครับ การแกะจินตนาการของ ช่างนะครับ แกะ แค่เห็นเป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับ เหมือนใส่หมวกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลักษณะมือแขนนี่แขนจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแขนจะจับติดอยู่ที่คอม้า แล้วขานี่ขาพาดมานะครับแต่อันนี้ก็เหมือนเป็น คล้ายๆกับ จะบอกว่า นี่ดูง่ายนะครับเนี่ยเป็นผ้าดูง่าย อันนี้คือเหมือนคล้ายๆเป็นพิมพ์พิเศษนะครับรูปเหมือนเนี่ยเป็นพิมพ์พิเศษ ผมอะถือรูปเหมือนไว้ตั้งแต่ยุค122 ปีนะครับ จนถึงพระรูปเหมือนที่ เก่ากึกนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสม รูปเหมือนสมเด็จโตนะครับเพราะเหมือนเป็นรูปท่านอะเหมือนเป็นท่านนั่งอยู่ อย่างอยู่ที่บ้านอย่างนี้ก็มีรูปภาพเป็นรูปเหมือน สมัยก่อนผมต่อจิ๊กซอว์รูปเหมือนด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นคนที่ชอบรูปเหมือนอยู่ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยไม่นิดหน่อยนะน่าจะเยอะ <laughs> น่าจะเยอะพอควร ผมจะต่อ อีกองค์หนึ่งนะครับเมื่อวานนี่ไม่ดูไม่จบวันนี้ก็อาจจะดูต่อนิดนึงนะครับฐานแซมนะครับนี่ผมใส่ตลับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ จะให้ดูเนื้อหานิดนึงก่อนนะครับ ก็วันก่อนนะครับ 2-3 วันที่แล้ว ผมได้ ต้องบอกก่อนว่า FC นะครับ FC ส่ง หลวงปู่โต๊ะมา ก็ถือว่า โอ้ผมไม่ได้เช่าหลวงปู่โต๊ะมานานนานมากครับนานมาก ปกติก็ดูแต่สมเด็จนะครับแต่ว่าบังเอิญท่านนี้เขา ส่ง สมเด็จหลวงปู่โต๊ะมาด้วย ก็เลยได้เช่าไปนะครับ หลวงปู่โต๊ะยุคต้นนะครับหลวงปู่โต๊ะยุคต้นขออนุญาต ให้ดูฐานแซมก่อนนะครับ เมื่อวานผมต่อไป ถึงแค่ช่วงหน้าตักนะครับหน้าตัก เห็นไหมครับ ด้านบนก็จะวิ่งส่วนด้านบนด้านล่างก็จะมีส่วนด้านล่างลงมา ถ้าเป็นพระที่ ทำมายุคหลัง ก็จะเป็นแบบ จะไม่ขึ้นอย่างนี้หรอกครับ ไม่ขึ้นให้เห็นแบบนี้เห็นไหมครับ เท้าขวาจะไปด้านบนนะครับ เท้าขวานี่จะวิ่งขึ้นไปด้านบน เท้าซ้ายก็จะลงมาด้านล่างก็จะเห็นนะครับเนี่ยเห็นเท้าวิ่งมาใต้เข่า นี่ครับ ส่วนฐานแซมนะด้านบนนี่คดเคี้ยว เห็นไหมครับ เนี่ยเชื่อมหัวทางนี้นะครับ วิ่งไม่ได้ตรงนะครับวิ่งไม่ได้ตรงโค้งๆอ้วนๆผอมๆปลายแหลมนะครับเห็นไหม นี่จะชัดไหม ตรงนี้ส่องแสงแดดไป โอเคนะครับ เนื้อดูง่ายนะครับเนื้อดูง่ายแตกต่าง จากสายโรงงานนะครับ ยิ่งถ้ามีคราบ ลงรักลงชาติที่ ออกเป็นสีชมพูนี่ ลองดูได้นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ก้อนมวลสาร นี่อันนี้ก้อนมวลสารนะครับนี่ก้อนมวลสารนะครับไม่ใช่ก้อนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปูนดิบปูนสุก บางคนก็เรียก แบบปูนไม่ได้เข้ากันนะครับ ก็เลยแบบเป็นก้อนใหญ่แต่นี่ผมก็ถือว่าเป็นก้อนมวลสารนะครับ เพราะว่าเห็นในสมเด็จเนื้อผงใบลาน ที่เนื้อหามวลสารนี้แตกต่างจาก อันนี้ผมเรียกก้อนมวลสารนะครับแบบนี้ผมก็เรียกก้อนมวลสารนะครับเนี่ย นี่ จุดดำจุดแดงเห็นชัดเจนนะครับ ผิวพระไม่ได้มันนะต้องบอกก่อนนะครับนี่ผิวพระ เนื้อหาต้องบอกว่าคล้ายๆองค์ คล้ายๆองค์ที่คอนี่แหละครับคล้ายๆองค์ที่คอนี่แหละ <laughs> วรรณะออกสีขาว ชมต่อครับชมต่อ ก็มีหลวงปู่นาคนะครับมาจากเชียงใหม่องค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่นาคยุคต้นนะครับ องค์นี้ เดี๋ยว ผมให้ดูก่อนนะครับผมให้ดูก่อนหลวงปู่นาคยุคต้นนะครับ2485เนื้อหาแกร่งแข็งปัก นะครับ แข็งปักยังไงนะครับไปดูนะครับ คือการเก็บพระ ของพี่เขานะครับ ก็ ด้วยการเก็บรักษานะครับ ผิวพระวรรณะของพระเนี่ยจะออกสีดำคล้ำนะครับสีดำคล้ำ นี่คือเป็นพระเนื้อแกร่ง หลวงปู่นาคยุคแรกๆนะครับ เนี่ยดูแบบ ดูไม่ยากนะดูไม่ยากนะครับ เนี่ยวรรณะสีของเนื้อที่ตรงกระเทาะเนี่ยก็คือสีเหลือง นะครับ มีมวลสารก็คือจุดดำจุดแดง เนี่ยจะเห็นการแตกลายรากผักชีให้เห็นชัดเจนครับ พระไม่ได้หักไม่ได้ซ่อมนะครับ เพียงแต่ว่าองค์พระเนี่ย มีคราบเป็นไขสีดำ ด้านหลังเนี่ยมีการคูดนะครับมีการคูดออก เห็นด้านหลังจะออกเป็นสีเหลืองเฉยๆนะครับเนี่ยด้านหลังจะออกเป็นสีเหลืองเฉยๆตรงกระเทาะก็จะเห็นเป็นสีเนื้อ นี่ครับสีของแบบ เนื้อพระสมเด็จ นี่เป็นยุคของหลวงปู่นาคยุคแรก โอเคนะครับอันนี้ผมให้ชมเฉยๆแต่อันนี้ ราคาไม่ได้แพงนะครับอันนี้คือราคาไม่ได้แพงผมจับมา คือเอามาให้ดูเนื้อหาเฉยๆนะครับ เพราะว่าด้วยวรรณะของพระ สีของพระ แล้วก็ด้วย ยุคสมัยนะครับ ถ้าเนื้อสวยราคาก็สวยตาม ใครอยากดู เนื้อหาก็ทักมาได้ครับทักมาได้ ราคาไม่ได้แรง โอเคนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้ก็ถ้าใคร อยากดูว่า เนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังยุคกลางเป็นยังไงนะครับ ลองใส่ราคาหรือว่าก็มีราคาปิดด่วนให้นะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ